โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยผมโค้ชนัทสอนออนไลน์นะครับ จะมาแนะนำเรื่องของ Clubhouse Application นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยได้ยินชื่อเสียงของแอปพลิเคชันตัวนี้แล้วนะฮะ เนื่องจากว่าคนไทยนะครับ โอ้โห ต้องเรียกว่าแห่นะ ต้องใช้คำว่าแห่ไปเล่นกันเยอะมากๆเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการเล่น Clubhouse เนี่ยนะครับ ผมจะบอกก่อนว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ทำไมถึงโด่งดัง ทำไมถึงอยู่ดีๆเนี่ยเป็นกระแสขึ้นมาในประเทศไทยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย Clubhouse เนี่ยเปิดให้ดาวน์โหลดเนี่ยก็ประมาณเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับ คือแอปพลิเคชันตัวนี้ไม่ใช่แอปพลิเคชันที่เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ที่มันเป็นกระแสไม่ใช่แค่ในประเทศนะครับ คือมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยนะครับ คุณอีลอน มัสก์นะฮะ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกเนี่ย เขาได้ Twitter นะครับ บน Twitter ของตัวเขาเองนะฮะ ถึงเพื่อนคนหนึ่งเป็น ซี อี โอ นะครับ บริษัทหุ้นชื่อดังนะครับ เขาก็ Twitter ว่าประมาณว่า อ่า มาเล่น Clubhouse กัน มาเจอกันใน Clubhouse นะครับ หลังจากคนที่เห็น Twitter อีลอน มัสก์ ซึ่งเป็นบุคคลที่คนทั่วโลกเนี่ยจับตามอง เขาก็สงสัยว่า เฮ้ย อีลอน มัสก์ เนี่ย เขาพูดถึง Clubhouse เนี่ยคืออะไร หลังจากนั้นล่ะครับ โอ้โห จากคนที่ใช้แอปพลิเคชัน Clubhouse เนี่ย แค่ หนึ่งพันห้าร้อย คนเองนะ เปิดมาเกือบปีเนี่ย คนดาวน์โหลดแค่ หนึ่งพันห้าร้อย คน เพิ่มเป็นหลัก สิบ ล้านคนภายใน ภายในไม่กี่วัน ภายในข้ามคืนเลยก็ว่าได้นะครับ คนไทยก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็ได้รับกระแสนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยทำให้ Clubhouse เนี่ยเป็นที่นิยมมากๆในตอนนี้ โอเคนะครับ ความพิเศษของแอปพลิเคชัน Clubhouse เนี่ยนะฮะ อย่างแรกเลยมันเป็นเนี่ยครับ Audio Chat ก็คือสามารถแชทกันได้โดยใช้แค่เสียงเท่านั้น หลายๆคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย มัน มันใช้แค่เสียงเนี่ย มันน่าสนใจตรงไหน ตอนแรกผมก็คิดนะ เฮ้ย มันไม่เห็นจะน่าเล่นเลย แค่แชทแชทด้วยเสียงกัน แต่พอเข้าไปเล่นแล้ว ถ้าคุณได้เล่นนะฮะ ผมเชื่อนะว่าหลายๆคนเนี่ยแทบจะแบบว่าวางไม่ลง แล้วก็ต้องติดนะ บางคนติดแบบว่าเล่น Clubhouse ทั้งวันเลยนะตอนนี้นะครับ สิ่งที่เป็นเสน่ห์ของ Clubhouse อย่างแรกเลยนะ ผมเชื่อว่ามัน อ่า น่าจะเกิดจากคนที่จะเล่นแอปพลิเคชัน Clubhouse ได้เนี่ย คือแค่คุณดาวน์โหลดติดตั้งเข้ามาในเครื่องแล้วเนี่ย ไม่สามารถเล่นได้เลยในทันทีนะครับ คุณจะต้องมีเพื่อนที่ส่งคำเชิญ หรือเรียกว่า invite เนี่ย คุณเข้ามาในแอปพลิเคชัน คือตามชื่อแอปเลย Clubhouse นะครับ เหมือน เหมือนเรากำลังจะเข้าคลับ คลับหนึ่งเนี่ย คุณต้องแบบได้รับการเชิญนะ ไม่ใช่อยู่ดีคุณจะเข้าไปเล่นได้ มันก็เลยทำให้มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนไทยแห่เข้าไปเล่นเนี่ย ตั้งกลุ่ม ตั้งไลน์กลุ่ม ตั้ง Facebook กลุ่ม หา อินไว้กันจ้าละหวั่นเลย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเพื่อนก็ยังไม่ได้เล่นไง แล้วเวลาใครที่เข้าไปได้แล้วสามารถเชิญเพื่อนได้แค่สองสิทธิ์เท่านั้นเอง สองครั้ง จึงทำให้แบบโอ้โหมันเป็นกระแสคนอยากเล่นอยากรู้ว่ามันเป็นแอปยังไง ต่างวิ่งหาตัว อินไว้กันแบบ มากมายเลยนะครับ ตอนนี้คนที่เข้ามาเล่น Clubhouse ในเมืองไทยก็คือเยอะเยอะแล้วนะครับ เยอะมากพอสมควรแล้วนะครับ หลายหลายล้านแล้วนะครับ หลายล้านคนแล้ว แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแอปพลิเคชัน Clubhouse เนี่ยสามารถเล่นได้บนระบบปฏิบัติการ iOS เท่านั้นนะครับ บางคนอาจจะเถียงว่าเออไออ่า Android เนี่ยนะครับเล่นได้แล้วบางคนอาจจะพูดแบบนี้ จริงๆก็เล่นได้ครับ แต่ว่า Android ตอนนี้เนี่ยไม่ได้ถูกพัฒนาโดยโดยแอปพลิเคชัน Clubhouse โดยตรงนะ เป็นเหมือนโปรแกรมเมอร์ เป็นเหมือนคนคนหนึ่งที่เขียนแอปพลิเคชันขึ้นมาจำลองขึ้นมา แล้วก็ให้เล่นกันไปชั่วคราวก่อน ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะครับ แต่ว่าเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย Clubhouse เนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปฟังสู่เรื่องของการติดตั้งการสมัครนะครับการเล่นนะฮะผมจะบอกก่อนว่า Clubhouse เนี่ยที่ผมเล่นมาประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ จะรู้สึกได้เลยว่า Clubhouse เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ มีทั้งเรื่องของสาระธุรกิจ รวมทั้งแหล่งหาเพื่อนพูดคุยไม่มีสาระก็มีนะครับ ห้องในนั้นเนี่ยมันจะเป็นห้องๆนะครับ โดยจะมีทั้งเรื่องของธรรมะก็มีนะ ปรึกษาปัญหาชีวิตก็มีเรื่องของธุรกิจ แนวคิดทางธุรกิจ แนวคิดทางการตลาดนะครับ การพัฒนาศักยภาพธุรกิจส่งออก คือมีเยอะแยะมากมาย การท่องเที่ยวนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการดูดวง ห้องเล่าเรื่องผี หรือห้องแบบ สิบแปด บวก พูดในเรื่องของเซ็กอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่ง Clubhouse เนี่ยมันค่อนข้างเป็นพื้นที่เสรีในการพูดคุย เพราะอย่างแรกเลยที่คุณต้องรู้ก่อนเล่นแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ก็คือว่า Clubhouse เนี่ยมันไม่สามารถบันทึกเสียงออกไปภายนอกได้ แล้วเมื่อเราเข้าไปเล่น Clubhouse เนี่ยในห้องห้องใดก็ตาม ถ้าห้องนั้นปิดเนี่ยนะครับ คือก็คือจบจะไม่มีการบันทึกอะไรไว้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติไม่มีใครเนี่ยละเมิดกฎตรงนี้เนี่ย นั่นเท่ากับว่าสิ่งที่เราพูดในห้องก็คือพอพูดเสร็จก็คือหายไป ไม่มีใครไปไปเซฟมันเอามาไว้เป็นเขาเรียกว่า record เป็นหลักฐานหรืออะไรต่างๆ และเขาก็ห้ามด้วยถือว่าผิดกฎแล้วอาจจะโดนแบนจากแอปพลิเคชัน Clubhouse ด้วยนะครับ นี่ก็คือเรื่องราวของแอปพลิเคชัน Clubhouse เดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนดีกว่าว่าหากเราต้องการเล่น Clubhouse เนี่ยแล้วแล้วแล้วมันมีฟังก์ชันอะไรบ้างเนี่ยนะครับ เราไปดูกันอ่าแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเข้ามาใน App Store นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Clubhouse นะฮะ แล้วก็กดติดตั้ง ปัจจุบันตอนนี้นะครับ เป็นเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งจุดสามหนึ่ง นะครับ ก็อัปเดตมาหลายรอบแล้วนะฮะ พอเราพอเราติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้กดเปิด สำหรับคนที่เล่นครั้งแรกเนี่ยนะครับ ยังไม่มีคนเชิญมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้คือหน้าจอที่เราจะเข้ามาครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกว่า we reserve at ก็เป็นชื่อ ไอ ดี เรา ซึ่งตอนซึ่งเราจะต้องกด sign in ก่อนนะครับ เราถึงจะได้ตัว ไอ ดี นี้มานะ แต่ถึงจะกด sign in ไปแล้วเนี่ย ใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วยืนยันแล้วเนี่ย สร้าง ไอ ดี แล้วเนี่ย คุณก็ยังเข้าไม่ได้ คุณต้องรออย่างเดียวครับ รอให้คนมาเชิญคุณนะถ้าคุณรู้ว่ามีเพื่อนคนไหนเล่นแล้วลองถามเขาดูว่ายังมีสิทธิ์ invite เหลืออยู่ไหม ส่งมาให้หน่อยนะครับ คุณก็แค่ให้เขาเมมเบอร์โทรของคุณเนี่ยลงไปในเครื่องนะครับ แล้วก็เขาก็จะเห็นตัวเมนูจดหมายเนี่ยให้กดไปที่จดหมายแล้วก็กด invite คุณมา ซึ่งคนเข้าได้แล้วเขาจะรู้ครับว่าจะเชิญคนยังไง คุณก็บอกให้เพื่อนเชิญเข้ามา แล้วหลังจากนั้นหน้าจอนี้ก็จะหายไป คุณก็จะเข้าไปเล่นได้นะครับ แต่ถ้าคุณหาไม่ได้จริงๆ เพื่อนยังไม่ได้เล่นเนี่ยนะครับ ก็แนะนำว่าให้ลองเข้าในกลุ่ม ไลน์ นะครับต่างๆ พิมพ์คำว่าหา invite Clubhouse ก็ได้นะครับ หรือ Clubhouse Invite Free อะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ใน Facebook ก็มีเป็นกลุ่มที่เขาจะส่งต่อ Invite ต่อๆกันไปเหมือน Pay it forward นะครับ ก็คือส่งให้กันไปเรื่อยๆ เป็นทอดๆไปนะครับ โอเค สมมุติว่าคุณเข้าได้แล้วนะครับ คุณจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ อันนี้คือหน้าตาเวลาคุณเข้าแอปได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นชื่อคุณแล้วก็เขาบอกว่า let's set up your profile นะฮะ ถ้าผมแนะนำนะให้กดคำว่า enter my info manual นะครับ คือเราก็จะเข้าไปกรอกชื่อนามสกุลอะไรต่างๆ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ แต่ถ้าคุณเล่น Twitter นะครับ คุณขี้เกียจกรอกเนี่ย ก็ import from Twitter ได้เลย มันก็จะลิงก์กับตัว Twitter ที่คุณเล่นอยู่ ก็ไม่ต้องกรอกอะไร หลังจากตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ยากแล้ว คุณก็เลือกคน follow นะครับ มันจะมีชื่อดารา ชื่อคนที่คุณรู้จัก ชื่อคลับ ชื่อห้องนะฮะ ให้คุณกดติดตาม อันนี้ผมแนะนำเลยนะสำหรับใครที่ฟังอยู่ถ้าเป็นคนใหม่เนี่ย มันจะมีคนไทยหลายคนเลยไม่ว่าดาราก็ดี คนมีชื่อเสียงอินฟลูเอนเซอร์ก็ดี บางทีก็เจอชื่อผมนะ โค้ชนัทสอนออนไลน์ก็กดติดตามได้นะครับ ให้พยายามกดติดตามคนไทยไว้เยอะๆ เพราะคุณจะเจอห้องภาษาไทยเป็นจำนวนมาก ถ้าคุณติดตามน้อยเนี่ย ซึ่งเขาไม่ได้บังคับไงว่าต้องติดตามกี่คน ถ้าคุณติดตามน้อยนะครับ มันก็จะทำให้คุณเห็นแต่ห้องต่างประเทศนะครับ โอเค สมมุติว่าคุณสมัครเสร็จแล้วเลือกผู้ติดตามจบแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Clubhouse กัน ตรงนี้เนี่ยผมจะขอเรียกว่าหน้าล็อบบี้นะครับ หรือว่าหน้าหลัก บางคนก็เรียกว่าหน้าฟีด ก็คือพูดง่ายว่าหน้าแรกของ Clubhouse ตรงนี้จะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกัน ส่วนบนก็คือเนี่ยครับ ส่วนของเมนูฟังก์ชันต่างๆ ส่วนนี้นะครับจะเป็นเขาเรียกว่ากิจกรรมที่กำลังจะมาถึง คือห้องที่เขาจะพูดเรื่องราวต่างๆเนี่ยรอบทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งมีเรื่องอะไรบ้าง คุณสามารถคลิกตรงตรงชื่อห้องนะครับ เนี่ยคลิกตรงเนี้ย คลิกตรงเนี้ย ปุ๊บ สมมุติผมคลิกตรงนี้ คุณก็จะเห็นว่าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร มี speaker คนไหนบ้างนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะพับหน้าหน้าต่างนี้ก็กดเลื่อนตรงนี้ลงมานะครับ เลื่อนลงมา หรือกดตรงอื่นก็ได้ กดตรงไหนก็ได้บริเวณนี้นะครับ ปึ๊บ มันก็จะหายไป อ่า โอเค ตรงส่วนนี้เนี่ยก็คือห้องที่กำลังมีการพูดคุยอยู่ ก็คือห้องที่เปิดอยู่นะครับ ปัจจุบันเลย สามารถเลื่อนดูได้ เลื่อนดูได้ คุณจะเห็นว่ามันจะมีจำนวนคนใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนในห้อง แล้วก็มีทับด้วยตัวเลข ทับด้วยตัวเลขนี่ก็คือมี สิบหก คนที่กำลังพูดคุยอยู่นะครับ คือ สิบหก คนที่พูดคุยไม่ได้หมายถึงว่าเขาพูดพร้อมกันนะ แต่หมายความว่าอาจจะมีคนที่อยู่บน panel ที่อยู่ด้านบนที่เป็นเรื่องของ speaker เดี๋ยวคุณเข้าไปในห้องคุณก็จะเห็นภาพมากขึ้น อันนี้ผมอธิบายคร่าวๆ อันนี้คือกลุ่ม Start Room หมายความว่าคุณอยากจะสร้างห้องพูดคุยเองเนี่ย คุณก็กดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาตรงนี้อีกทีนะครับ ในเรื่องของการสร้างห้อง ตรงด้านบนนี้นะครับ เรื่องของแว่นขยายเมนู Search เนี่ยครับ คุณสามารถ search หาเพื่อน search หาคลับ หรือ search หาเรื่องของ Interest ที่คุณต้องการได้ ถ้าคุณรู้สึกว่า Interest ที่คุณเลือกไว้เนี่ย คุณอยากจะเลือกมันเพิ่มเติมก็มาที่นี่ได้นะครับ ก็สามารถกด back ตรงนี้กลับไปนะครับ เมนูจดหมายเนี่ยแหละครับ ก็คือเมนูที่จะบอกคุณว่าคุณมีสิทธิ์ invite ใครเพิ่มอีกไหมนะฮะ ถ้ามีสิทธิ์ invite เนี่ยมันจะมีรูปดาวประกาย แต่ถ้าคุณไม่มีสิทธิ์เนี่ยมันจะหายไป สมมุติผมคลิกเข้าไปที่ซองจดหมายเนี่ย ผมมีสิทธิ์เหลืออยู่อีกสี่สิทธิ์ คุณสามารถ ถ้าคุณได้เมมเบอร์เพื่อนลงไปเนี่ย มันจะขึ้นมาว่า invite นั่นหมายถึงว่าคนคนนั้นยังไม่ได้เข้าสู่ Clubhouse นะครับ แล้วก็ต้องถามเขาด้วยนะว่าเขาใช้ iPhone หรือเปล่า ใช้ iOS หรือเปล่านะครับ ก็ลองโทรถามดูว่าเขาอยากเล่นไหม ไม่ใช่ invite มั่วๆนะฮะ ไม่งั้น invite แล้วก็เสียไปเปล่าๆนะครับ โอเค เรากด back กลับไป คนที่ขึ้นว่า join แล้วคือคนที่มีอยู่ใน Clubhouse แล้วนะครับ เมนูตัวปฏิทินเนี่ยครับ Calendar เนี่ยนะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีเรื่องของ upcoming for you ก็คือกิจกรรมที่ทั้งแบบเปิดอยู่ หรือว่าที่กำลังจะถึงในอนาคตที่มันเหมาะกับสิ่งที่เราสนใจนะครับ อาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งก็ลองเลื่อนดู แล้วถ้าคลิกตรง upcoming for you อีก มันจะมีให้เลือกว่า my events my event นะครับ ก็คือ my event ก็คือกิจกรรมที่เราสร้างไว้นะครับ อย่างผมเนี่ยมีห้องฝึกเป็น moderator ทุก สามทุ่มนะครับ ก็จะมี guest speaker มากมายเลยฝึกการเปิดห้องเนี่ยผมทำทุกวันนะครับ ก็เปิดทุกวัน สามทุ่ม ตรงนี้เนี่ยเราก็เข้ามาดูได้ หรือบางทีมีใคร add เราเข้าไปเป็น guest speaker ด้วยมันก็จะขึ้นมาด้านล่างทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยปุ่มบวกปฏิทินเนี่ยก็คือการสร้างห้องอีกรูปแบบหนึ่งเป็นการสร้างห้องแบบล่วงหน้า จะแตกต่างจากคำว่า start a room ที่ผมพูดเมื่อสักครู่นั่นคือการสร้างห้องแบบทันทีนะครับอ่ะเรากด back กลับไปตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยรูปกระดิ่งเนี่ยนะครับก็คือการ notification หรือการแจ้งเตือนว่าเออมันมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้น มีคนจัดห้องอะไรมีใครมาติดตามเรามี <coughs> อ่ามีคนไหนที่กำลังพูดอยู่มีคนไหนที่ปิงเราไปหรือเรียกเราให้ไปเข้าห้องต่างๆ มันก็จะมีแจ้งเตือนมาตรงนี้นะครับ ผม back กลับไปก่อนนะอ่าตรงนี้คือส่วนของโปรไฟล์เรานะครับ คลิกเข้าไปได้นะครับ โปรไฟล์ตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถเปลี่ยนรูปได้ตลอดคลิกที่รูปภาพนะครับ แล้วก็คลิกที่รูปภาพอีกที ให้กด Pick from Library นะครับ เพื่อเข้าไปในแกลเลอรี่เราเลือกรูปภาพหรือกด Take a photo เพื่อถ่ายรูปแล้วเปลี่ยนโปรไฟล์ โปรไฟล์เปลี่ยนได้ตลอดนะครับนะอันนี้ผมไม่เปลี่ยนนะ cancel ก่อน กดปิดนะครับ ถ้าใครสมัครใหม่ตรงเนี้ยมันจะมีรูปซองจดหมายนะครับ เหมือนกับประมาณว่าถ้าไม่ตรงนี้ก็ตรงประมาณแถวนี้แหละ ก็คือเหมือนกับ confirm อีเมลด้วยนะครับ confirm อีเมลเพื่อให้อีเมลลิงก์กับตัว Clubhouse นะครับอ่าด้านล่างนี่เป็น bio ถ้าคุณยังไม่ได้ใส่ bio มันจะขึ้นว่า add bio ก็ใส่ตามความต้องการที่คุณอยากจะให้คนรู้จักเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมมีการลิงก์เข้ากับอ่า ไอ จี กับตัว Twitter ด้วย ด้านล่างตรงนี้นะครับก็คือคนที่เขาแนะนำเราเข้ามาสู่ Clubhouse ส่วนตรงนี้ก็คือวันที่เราวันที่เราจอยนะครับอ่าวันที่เราเข้ามาเล่นนะฮะด้านล่างสุดเลยก็คือเรื่องคลับคลับจะแตกต่างจากห้องก็คือคลับเหมือน ถ้าผมอธิบายให้ง่ายที่สุดก็เหมือน Facebook Fanpage นะนะครับแต่ห้องก็คือห้องที่เปิดแล้วปิดไปเลยแต่คลับเนี่ยมันจะอยู่ตลอดนะครับมันจะอยู่กับเราตลอด สามารถเปิดห้องในคลับได้อีกต่างหากนะฮะอันนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่ม ตรงส่วน setting เนี่ยนะครับคุณสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ การตั้งการแจ้งเตือนว่าให้บ่อยขนาดไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็ตั้งไว้ normal แหละนะครับ include trending room ก็คือให้เขาแนะนำเรื่องของห้องที่มันเกี่ยวข้องกับความสนใจคุณนะครับ หรือถ้าคุณต้องการปิด notification ต่างๆ ก็ให้เลื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับอ่า interest ตรงนี้เราสามารถเลือก interest ใหม่ได้ ถ้ารู้สึกว่า interest ที่เราเลือกไว้มันไม่ค่อยตรงนะครับ ถ้ากด account ตรงนี้เนี่ยครับ มันจะเป็นการ connect กับ Twitter และ Instagram นะครับอ่ากด back กลับไป ข้างล่างก็จะเป็นเรื่องของกฎ policy ต่างๆ สามารถเข้าไปอ่านได้นะฮะ แล้วก็ปิดเลยปึ๊บ โอเค กด back กลับมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปในห้องนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนนะ ตอนนี้ผมเปิดโปรแกรมอัดอยู่ ผมอาจจะอยู่ในห้องได้ไม่นาน เดี๋ยวผมจะลองเข้าห้องหนึ่งนะครับ อันนี้เตือนไว้ก่อนนะ ถ้าคุณกดอัดเนี่ย ตอนนี้ผมอัดหน้าจออยู่ ผมมันอาจจะมีแจ้งเตือนมาไม่ต้องตกใจนะ ผมจะอยู่ในห้องสักแป๊บหนึ่งเพื่ออธิบายให้ทุกคนรู้นะฮะ เดี๋ยวจะลองไปห้องหนึ่งอ่ะ up to you นี้ก็ได้
ว้ายตายแล้ว
อ่าเนี่ยครับมันก็จะมี
ใช่ไหมพี่ชา ใช่ไหม
อันนี้พูด
คำเตือนมานะ
พี่ชา
พูดเฉยๆนะว่าเมื่อเช้าอะ
เดี๋ยวผมอธิบายเร็วๆนะ ด้านบนเนี่ยที่เป็นสัญลักษณ์สีเขียวแบบนี้
เมื่อเช้าอะเราช่วงเมื่อประมาณว่าสิบห้าปีที่แล้วป่ะ
อันนี้คือคนที่เป็นเจ้าของห้องหมายถึงว่าเป็นไม่ใช่เจ้าของห้อง เป็นคนควบคุมห้อง
ที่วันนี้เขาอาจารย์ประวินเขาเปิดห้องไงพูดถึงต้า
สามารถมอบ ตำแหน่งเนี้ยให้กันให้
เรา
ไอ้
ให้กัน
ก็หวนความ
ตา
และกันได้แล้วถอดได้เขาเรียก moderator
หลังเมื่อประมาณสิบห้าปีที่แล้วว่า
เขาจุดเทียนกันด้วยป่ะ
คนที่ไม่มีเครื่องหมายสีเขียวเนี่ยเนี่ยครับเป็น speaker คือเป็นคนที่
ต้าชาเต้เนี่ยเป็นทีมเดียว
สามารถขึ้นไปพูดได้นะครับ
เออ
แต่ถ้าคนอยู่ด้านล่างเนี่ย follow by the speaker ตรงหน้าหน้าจอ panel ถัดลงมาเนี่ย ตรงนี้คือกลุ่มคนที่ คือมีคนใดคนหนึ่งด้านบนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยติดตามคนกลุ่มนี้อยู่ที่เขียนว่า follow by the speaker เห็นไหมครับ
ขาหนึ่ง
อ่าถ้าด้านล่างลงอีกเขาเรียกว่า other in the room ก็คือเป็นกลุ่มผู้ฟังทั่วไปที่แบบว่าไม่ได้มีไม่ได้มีใครติดตามด้านบนนะครับเขาก็จะแบ่ง
เฮ้ยผมก็ยังรักน้องอยู่จนทุกวันนี้ไม่เคยด่ามันด้วย
follow by
มันด่าผม
the speaker
ใครจุดธูปเอาตาชาขึ้นมา
ด้านบนเนี่ยจะเป็นกลุ่ม speaker และ moderator เนี่ย
เฮ้ยไม่น่าเล่นห้องใหญ่เลยอะ
คุณสามารถกดออกจากห้องได้โดยการกด
พี่
leave
อันนี้สองอันนี้สองสามร้อยเดี๋ยวพี่จาเปิดมาแล้ว เปิดประเด็นมา
ได้เลย
เอาพี่ชามานี่แบบว่าทุกคนเงียบหมดเลยอะ
เพื่อนเข้ามาได้
มาบ่นอะไรคะ
คนที่เราจะเชิญมาคือเขาต้องออนไลน์
เพื่อนๆค่ะ
สวัสดีคลิกครั้งเดียวเลยนะครับเขาก็จะมีการแจ้งเตือนว่าเออเรามีการ
สวัสดีครับ
ให้เพื่อนเข้ามาที่ห้องนี้
เพื่อนๆค่ะสอน
ตรงไหนก็ได้นะครับ เพื่อยกเลิก
สอนผู้สูงอายุ
ตรงเนี้ย
อีกทีได้ไหมคะต้องเข้าไปดูตรงไหน
เนี่ยคือเราอยากจะขึ้นไปพูด
เข้าไปใน
ถ้าเรากด
เมื่อกี้
คนด้านบน
เมื่อกี้หิวมากเลยแอบไปกินแล้วแบบ
ว่าเรายกมือ
ฟังไม่ทันขออีกทีได้ไหม
เขาสามารถเชิญเราขึ้นไปพูดได้นะครับ
เข้าไป setting
พอขึ้นไปแล้วอย่าลืม
ขอมอบหมายให้มอสเลยครับ
ไปตรงยก
มอสเชิญคุยกับพี่ตุ๊กครับ
ครับ
ให้คุณ
กดตรงไหนนะคะ สวัสดีค่ะน้องมอส
ไป
พี่ตุ๊กออกไปหาแอป setting
พอถึงคิวคุณพูดคุณก็กดเปิด
อ๋อแอป
นะครับ
นอกเลยเหรอ
ผมจะรีบออกจากห้องเนาะเพราะว่าผม
ใช่ครับ
อ๋อนอกนอก Clubhouse เลยใช่ไหมโอเคโอเค
quietly อ่ะโอเคนะครับ ก็นี่คือวิธีการเล่น Clubhouse แบบสั้นๆนะครับ แบบสั้นๆ ถ้าใครต้องการรู้เรื่องวิธีการสร้างห้องหรือเทคนิคการเป็น Moderator นะครับ ก็อย่างที่บอกสามารถติดตามผมได้ช่วงเวลาสามทุ่มนะครับผมอาจจะอธิบายเรื่องของการสร้างห้องให้ฟังง่ายๆนะ กด Start a room ลองสร้างห้องแบบนี้ก่อน ตรงนี้ถ้าคุณยังเล่นใหม่ๆ คุณยังไม่มีคลับ ยังไม่ได้ติดตามคลับ คุณจะไม่เห็นตรงนี้ คุณจะเห็นแค่นี้ Open Social Code Open คือการเปิดห้องสาธารณะ ใครก็สามารถเห็นห้องนี้ได้นะครับอาอย่าลืม add a topic ด้วย ก็คือ add a topic คือคุณก็ใส่ว่าห้องนี้ชื่อห้องว่าอะไรนะครับ test ก็ได้อ่ะ test นะครับ set topic คนก็จะเห็นว่าห้องนี้ชื่อว่า test นะครับ ถ้าเปิดเป็น open นะครับ คนทุกคนเห็นได้ ถ้าเป็น social คือคนที่คุณติดตามอ่ะ เขาจะเห็นคนที่คุณติดตามหรือคนอื่นมาติดตามคุณ ก็แล้วแต่ติดตามกันไปกันมาเนี่ย จะเห็นห้องแบบโซเชียล แต่ถ้าใครไม่เคยติดตามเราหรือเราไม่เคยติดตามเขาจะไม่เห็นนะครับ ถ้าเป็นห้อง close เนี่ยก็คือห้องที่เป็นห้องปิดนะครับ ห้องปิดก็คือว่า เฉพาะคนที่เราเลือกให้เข้ามาคุยกันเท่านั้น เหมือนคุณอยากจะเปิดห้องลับ คุยกับใครสักคนประชุมทีมงานส่วนตัวอะไรแบบเนี้ย คุณก็เปิดห้องอ่า close ได้แล้วเขาจะให้เลือกว่าคุณจะเปิดห้อง close คุยกับใคร แล้วก็กด let's go ห้องมันก็จะขึ้นมาปกติ แค่นี้เองวิธีการตั้งห้องนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการเล่น Clubhouse แบบสั้นๆ ง่ายๆเลยนะครับออลองเข้าไปดูนะครับว่าห้องแบบไหนที่เหมาะกับคุณนะฮะแล้วก็มารยาทของการฟังเนี่ยหรือการขึ้นไปพูดนะครับ ก็พยายามรักษาเวลานิดนึงนะครับโอเคนะฮะก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงเนี่ยเรื่องของการฝึกนะครับ ทุกวันนะครับ ห้องฝึกเป็น moderator สามทุ่มยังไงคุณก็จะเห็นเนี่ยที่ผมตั้งไว้นะครับเนี่ยฮะนี่ครับอ่าไม่ขึ้นนะครับเนี่ยครับฝึกเป็น moderator ก็จะมีคนมาช่วยกันฝึก คุณอยากจะขึ้นมาเป็น moderator อยากมีสัญลักษณ์ที่ควบคุมห้องได้แบบนี้ต้องทำยังไงเข้ามาฝึกกันได้นะครับ โอเค แล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันนะครับ โอเค สวัสดีครับ